สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้กะมาพบกับเจ้าเพชรตะวัน <laughs> ในสภาพที่ธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติของควายแบบนี้ล่ะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเอาเต็มๆตา อย่าให้ผู้ใดคิดตั๋วได้ อันนี้คือกล้องสดนะคะ กล้องสด iPhone 14 Pro Max นะคะ ขนาดเกียดขี้ตมพี่น้อง เพชรตะวันตอนนี้นะคะ ในวัย 3 ปี 7 เดือน ความสูง 174 เพิ่งเริ่มเป็นหนุ่มน้อย ถ้าเป็นคนก็กำลัง 18 19 พี่น้อง กำลังสิเป็นหนุ่มน้อย กำลังฟิตๆนี่ล่ะจ้ะ พี่น้องคิดเบิ่งว่า 3 ปี 7 เดือน อายุเท่านี้ ฟันคู่ที่ 2 นะคะ ฟันน้ำนมเพิ่งหล่น 2 คู่ ยังเหลืออีก 2 คู่ พี่น้องคิดว่ามันจะไปคักปานใด ผู้ใดที่ผสมไว้แล้วตอนนี้กะมีทายาทเพชรตะวัน ตอนนี้กะอุ่นใจได้เลยจ้ะพี่น้อง กะฝากติดตามเพชรตะวันด้วยนะคะ พันธุกรรมเพชรตะวันก็คือ มันเป็นความลงตัวระหว่างสายลุงเพชรจ้ะ พ่อเพิ่นก็คือลุงเพชร แม่เพิ่นคือแม่บัวขาว เป็นลูกสาวของดาวซีพีพี่น้อง เป็นความลงตัวระหว่างสายลุงเพชรกับสายดาวซีพีจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา จะพิเศษ เป็นหยังเพชรตะวันคือพิเศษ เป็นหยังเซียนหลายๆคนจั่งเลือกผสมเพชรตะวัน เพราะว่า พี่น้องเห็นบ่ เป็นควายที่เนื้อเยอะมาก แล้วก็กระดูกใหญ่มาก บ่แม่นใหญ่ธรรมดาเด้อจ้ะ ใหญ่มาก ต้องมาเบิ่งในสนามจ้ะพี่น้อง แต่มันเป็นใหญ่ กระดูกมันใหญ่คัก แล้วเนื้อมันหลายคัก มันก็เลยกลายเป็นว่ามันสมส่วนแหมจ้ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำเชื้อกะบ่ได้ขึ้นบ่ได้ลง เพราะว่านุ้ยมั่นใจแล้วว่าน้ำเชื้อนี่เป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับพี่น้องที่เอาไป ถ้าผู้ใดคิดว่าแพงก็บ่ต้องซื้อ บ่ต้องผสมจ้ะพี่น้อง เพราะว่าราคาโดสละ 500 บาท ซื้อ 10 นุ้ยแถมให้อีก 5 พี่น้องลองหารเบิ่ง ตกโดสละ 300 กว่าบาท แต่ได้พันธุกรรมของเพชรตะวัน อย่างที่นุ้ยบอก คิดว่าแพงก็บ่ต้องผสม คิดว่ามันคุ้มค่าก็ค่อยผสม เพราะว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าในตัวมันเอง แต่ว่านุ้ยจะบ่ขึ้นแล้วก็บ่ลง นี่คือนุ้ยคิดมาแต่โดนแล้วว่า นุ้ยจะขายราคาที่เอาพอเฮาอยู่ได้ก็พอ พี่น้องเกษตรกรก็ไปได้ แต่ว่าช่วงนี้ราคาควายมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องก็เบิ่งต้นทุนเจ้าของ เลือกผสมเอา เอาที่เฮาอยู่ได้ เอาที่เฮาสบายใจ บ่ได้บอกว่าทุกโตต้องมาผสมเพชรตะวัน บ่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาผสมเพชรตะวัน แต่ว่าให้เพชรตะวันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก คือตอนนี้นุ้ยตื่นเต้นกับ กับพันธุกรรมที่มันกำลังทำงานคักจ้ะพี่น้อง ตื่นเต้นมากๆ แต่ว่าช่วงนี้อยากให้พี่น้องรอนะคะ รอไปชมตัวจริงที่งานร้อยเอ็ด เพราะว่าตอนนี้ปากเท้าเปื่อยมันระบาดแม่นบ่จ้ะ ก็บ่อยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริง เพราะช่วงนี้เราก็ต้องควบคุมโรคไปนำนะพี่น้องเห็นบ่ ลำตัวนี่คือหนามาก แล้วเขาไม่ได้เขาเล็กเด้จ้ะพี่น้อง เป็นเขาใหญ่ที่เป็นคันช้อนใหญ่ คือควายตัวนี้น่ะ เป็นควายที่แบบว่า จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งในกล้องแล้วตั้งใจเบิ่งมันดีๆ แล้วอย่าลืม งานร้อยเอ็ด อย่าลืมมาชมตัวจริงให้ได้เห็นกับตา อย่าให้ผู้ใดตั๋วได้ว่าเพชรตะวันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ให้มาเบิ่งว่ามันใหญ่แท้บ่ มันงามแท้บ่ แต่ว่าน้ำเชื้อตอนนี้เหลือบ่ถึง 100 โดสจ้ะ เพราะว่าเพชรตะวันบ่ค่อยได้รีดน้ำเชื้อ ส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังเคลียร์แม่พันธุ์ในโครงการอยู่ หลังจากเคลียร์แล้วก็จะเริ่มรีดน้ำเชื้อเก็บอีก เพราะว่าน้ำเชื้อจะเบิดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง งานร้อยเอ็ดอาจจะบ่ได้มีน้ำเชื้อขายหลาย อาจจะมีแค่ชุดสองชุดจ้ะ เพราะว่านุ้ยบ่ค่อยได้เน้นเรื่องน้ำเชื้อปานใดพี่น้อง เพราะว่าตลาดน้ำเชื้อช่วงนี้พ่อพันธุ์มันหลาย เฮาก็ให้เพิ่นอันนั้นเอา เพราะว่าเฮาบ่ได้เก่งเรื่องทางน้ำเชื้อปานใด ตอนนี้กำลังบีดลูกมัน กำลังหาแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆ มาใส่เพชรตะวัน เพราะว่าช่วงเนี้ยรู้สึกว่าผลงานที่ออกจากแม่ใหญ่ๆ น่ะ จะดอกเขาใหญ่เป็นไปทั้งปู่เพิ่นเลยจ้ะ กะผู้ใดสนใจน้ำเชื้อกะเหลืออยู่ประมาณ 100 หลอดจ้ะพี่น้อง ซื้อ 10 แถม 5 จ้ะ 061-998-9593 ตอนนี้ผสมจริงกะค่อยทักมาจ้ะพี่น้อง ทักมาเบิ่งรายละเอียดก่อน นุ้ยจะแนะนำเสมอว่าให้ฉีดวัคซีนก่อน ให้เฮ็ดทุกอย่างให้เรียบร้อย เคลียร์แม่พันธุ์ให้เรียบร้อยค่อยเอามาผสม การผสมจริงมันบ่ได้แปลว่ามันจะติด 100% การผสมจริงเฮาก็ต้องเตรียมแม่พันธุ์เฮาให้พร้อม สำหรับตอนนี้เพชรตะวันกะสูง 174 จ้ะพี่น้อง สำหรับนุ้ย นุ้ยคิดว่า 175 ก็ถือว่าพอใจคักแล้ว เพราะว่าเราจะได้ความหนาความลึก นี่ละวิธีการเลี้ยงพี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ฝากติดตามแล้วก็จำชื่อนี้ไว้ เพชรตะวันทายาทรุ่งเพชรจ้ะพี่น้อง จำชื่อนี้ไว้ดีๆ อีก 2 ปีควายตัวนี้ล่ะ จะเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่เป็นโคตรควายในวงการควายเลย จะเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างในวงการควาย พี่น้องจำคำนี้ไว้ดีๆ เจ้าเพชรตะวันเนี่ย <laughs> โดนแล้วนะจ๊ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอโฆษณาแหน่เด้อจ้ะ มันตื่นเต้นแหม มันเห็นแล้วมันตื่นเต้น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า